อาบน้ำหมักด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรไว้นะครับ น้องจะได้สบายตัวสุขภาพผิวหนังและขนจะได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นนะครับ จากตัวน้องนะต่อมเหม็นมันก็จะมีกลิ่นคาวนะครับ เราจะบีบทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้น้องมีกลิ่นคาวหลังจากที่เราอาบน้ำนะครับต่อมเหม็นก็จะอยู่ข้างๆก้นนะ จะเบี่ยงนิดนึงนะครับ เราจะยกหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบไล่เห็นไหมน้ำที่พุ่งออกมา นั่นแหละฮะมาจากต่อมเหม็นน้ำสีเหลืองเห็นไหมครับ นั่นนะตรงนั้นนะ เป็นน้ำที่มีกลิ่นคาวนะครับ
จะเหม็น
ถ้าเราไม่บีบออกเนี่ยแล้วมันออกมาตอนที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาว บางคนก็จะสงสัยว่าทำไมอาบน้ำแล้วมันไม่สะอาดสักทีทำไมยังมีกลิ่นคาวอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออาจจะมาจากต่อมเหม็นนะครับ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ น้องขึ้นนะครับแล้วก็ ค่อยๆบีบไล่เห็นไหม น้ำที่พุ่งออกมา นั่นแหละฮะมาจากต่อมเหม็น น้ำสีเหลืองเห็นไหมครับ นั่นนะตรงนั้นนะ เป็นน้ำ น้องน่ารักไหม น้องมาอาบน้ำสางขนนะครับ
ค่ะ
ตัดเล็บเช็ดหู เดี๋ยวพี่ช่างจะแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้าน
ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นอยู่กับสะบัดวิงวีเรารับหมดนะ
พี่ช่างจะแต่งขนท้องให้ด้วยนะครับ เห็นไหม ตรงนี้เวลาที่น้องมีความอับชื้นนะครับ มันจะได้ไม่เก็บสะสมกับความอับชื้นไว้ แล้วก็เวลาที่น้องฉี่นะครับ มันจะได้ไม่เปื้อนจุดนี้นะ จุดท้องแล้วก็ตรงก้นพี่ช่างก็จะไถขนออกให้นะครับ ขนมันจะได้ไม่ติดนะครับ บริเวณนี้ เวลาอึมันจะได้ไม่ติดนะครับ พี่ช่างจะตัดเอาขนที่อยู่บริเวณอุ้งเท้าออกให้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ จะได้ไม่มีกลิ่นอับ แล้วก็ไม่เกิดผื่นแดงผื่นคันที่อุ้งเท้านะครับ อันนี้เป็นข้างที่พี่ช่างตัดให้แล้วเห็นไหม นี่ก็จะตัดอันนี้ออกนะครับ น้องจะได้ไม่ลื่นด้วยเวลาที่ไปเดินบนพื้นกระเบื้องนะครับ เพราะว่าปุ่มเท้าจะได้สัมผัสกับพื้นนะครับ จะได้ลดความร้อนในร่างกายด้วยนะ น้องน่ารักไหมเดี๋ยวตัด เล็บแล้วก็เช็ดถูให้ด้วยนะครับอาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวครับ พี่ช่างกำลังสางขนบรรยาย
พี่ช่างกำลังสางขนให้น้องนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำ
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำต่อนะ ไปเลย อาบน้ำ
เดี๋ยวพี่ช่างจะอาบน้ำหมักด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรไว้นะครับ น้องจะได้สบายตัวสุขภาพผิวหนังและขนจะได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นนะครับ จากตัวน้องนะต่อมเหม็นมันก็จะมีกลิ่นคาวนะครับ เราจะบีบทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้น้องมีกลิ่นคาวหลังจากที่เราอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นก็จะอยู่ข้างๆก้นนะ จะเบี่ยงนิดนึงนะครับ เราจะยกหางน้องขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆบีบไล่เห็นไหมน้ำที่พุ่งออกมา นั่นแหละฮะมาจากต่อมเหม็นน้ำสีเหลืองเห็นไหมครับ นะตรงนั้นนะ เป็นน้ำที่มีกลิ่นคาวนะครับ
จะเหม็น
ถ้าเราไม่บีบออกเนี่ยแล้วมันออกมาตอนที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นคาว บางคนก็จะสงสัยว่าทำไมอาบน้ำแล้วมันไม่สะอาดสักทีทำไมยังมีกลิ่นคาวอยู่นะครับ อันนี้ก็คืออาจจะมาจากต่อมเหม็นนะครับ โอเคครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ
เสร็จแล้วครับผมน้องหมามาอาบน้ำสางขน ตัดเล็บเช็ดหูตัดเท้าท้องก้นนะ ร้านอาบน้ำตัดขนน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรม.ข.นะ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดวิงวีเรารับหมดนะคะ ตัวนี้น้องยันเด็กๆนะคะ เด็กๆช่องเดือน น่ารักน่ารักนะครับ กลับบ้านได้ ไปเยี่ยว